สวัสดีครับวันนี้พบกับ Deadpool NT 2004 เช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมSkylanders Ring of Heroes นะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ คลิปนี้จะสุ่มมอนเหมือนเดิมนะครับ จำนวน 25 ใบนะครับ สุ่มแบบ 5 ครั้งนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ สุ่มกันเลยนะครับ สูตรเรานะครับรอเหมือนเดิมนะครับ มันน่าจะได้ดีกว่านะครับ ผมไม่ได้หวังอะไรมากขอให้ได้สีม่วงก็พอนะครับ เพื่อให้คลิปมันไม่ดูกากเกินนะครับ พิษมารัวๆตัวเดิมๆ ราชาคิงหรือราชาคีบหนึ่งวะนะ โอ้โห จิงบง อีก4ครั้งนะครับ ได้แต่สีฟ้านะครับ แล้วก็สีฟ้า อันนี้เกือบจะได้ครบแล้ว ธาตุไฟ อินิกเตอร์ สเตนเอล สีนี่สีทองมาแน่นอนนะครับ ช้าแบบนี้ คลิปนี้ไม่อุบาทนะครับ ตัวอะไร อ่ะ ตัวนี้ชอบพอดีเลยนะครับ เพราะ จะเอาไปอัพ ถือว่าโหดขึ้นมา นิดหนึ่ง เดี๋ยวอีก3ครั้งนะครับ ยังเหลืออีก3ครั้ง ขึ้นสีเหลืองอีกแล้ว ได้ตัวสีทองหรือเปล่า ธาตุน้ำตัวใหม่ รู้สึกว่าตัวใหม่นะครับ ถือว่าคลิปนี้ก็ไม่เจ๊งเหมือนเดิมนะครับ เหรียญค่อนข้างดีนะครับ ทุกครั้งที่สุ่มผมจะได้สีทองแบบนี้นะ ตัวใหม่ก็ดี อีก2ครั้ง ขึ้นสีเหลืองไม่รู้สุ่มเยอะหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับหรือได้สีม่วงตัวใหม่นะครับ โอ้เสียงรถอย่างเยอะเลย แม่ไอ้เคยิงธนู จุดมุ่งหมายของผมอยากได้ธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับ แต่ว่าเป็นตัวตำนานตัวอะไรก็ได้ มันน่าจะโหด สุ่มโดยไม่รีรอนะครับ ธาตุพิษนะครับ ธาตุน้ำ ตัวซ้ำ ผมไปรับ ของก่อนนะ ได้เป็นกุญแจตอง อ๋อมีอะไรไหมไม่มีแล้ว เป็นขึ้นมา พอสุ่มครบ50ครั้งแล้วก็กด รับได้เลยนะครับกุญแจสีทอง เมื่อกี้ ได้ อ๋อ ค้างหรือว่าอะไรครับเนี่ย เห็นแล้วไง อ๋อกดหน้าผิด ว่าทำไมกดไม่ได้ เมื่อกี้ได้ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดได้เรื่อยๆก็สามารถปลดล็อกเป็น เลเวล2แล้ว3 4แล้ว5ยิ่งปลดล็อก1ตัวก็เพิ่มไป3 4 5แล้วแต่นะครับว่าจะ สุ่มได้เท่าไหร่ เราสามารถดู ทางขวานะครับที่เป็น เดี๋ยวผมจะทำเครื่องหมายให้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ จนเป็นสีทองนี่ครับถึง ข้ามขีดจำกัดสูงสุดแล้วไม่สามารถอัพได้ เยอะกว่านี้แล้วนะหรือว่า ดูว่าเราสามารถ เพิ่มได้กี่ครั้งนะครับ สูงสุด7ครั้งนะครับ คือสุ่มเจ้าตัวนี้ ถ้าไม่นับรวมตัวแรกนะครับก็ ต้องสุ่มให้ครบ6ครั้งนะครับ วันแดงครับ <laughs> เหลือก็ได้สุ่มได้ประมาณอีก2ครั้ง ผมจะไม่เน้นตัวนี้นะครับผมอยากได้ ธาตุแสงกับธาตุมืด สุ่มอีก2ครั้ง ไม่หวังอะไรมากนะครับเพราะได้ตัวสีทองแล้ว เพราะมันไม่น่าจะได้ตัวสีทอง ภายในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ หวังอย่างเดียวคือได้สีม่วงตัวใหม่หรือว่า ตัวซ้ำก็ได้ ตัวพิษ ตัวเก่า ลิงนี่เต็มแล้วนะ สุ่มได้อีกครั้งนะครับ ไปเลย ขึ้นเป็นสีเหลือง หรือเราผ่าน quest อะไรสักอย่างนะครับ ธาตุดิน ธาตุแสงธาตุมืดจะโผล่มาไหมนะ หรือว่าจะสีทอง ตัวใหม่หรือเปล่า เออไม่ใช่ ตัวใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะเอาเลย สุ่ม Skylander ส่วนคลิปนี้นะครับก็ได้ตัวซ้ำนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ จะได้ให้มัน ดูโหดขึ้นไป นิดนึงนะครับ เพราะสามารถอัพ skill ได้ ถ้าเกิด skill ทำให้โหดขึ้นนะครับ ก็สามารถหาวัตถุดิบ อันนี้เพื่อ หินอัปเกรด skin ในตำนานนะครับ สามารถอัปเกรด skin จำพวกนี้ได้นะครับ วิธีหาก็หาจากดัน นี้นะครับหอคอยลวงตา เนี่ยมันจะได้หินประมาณนี้ครับ ยิ่งโหด เข้าเท่าไหร่ก็สามารถไต่ขึ้นเรื่อยๆ ได้50ก้อนแต่ใช้เยอะมาก หรือว่าตอนมีกิจกรรมนะครับ สามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้ นี่เลย300เหรียญ ทำ quest วันละ ลงดันหอคอยนะครับ5ครั้ง ก็จะได้ประมาณ400เหรียญก็วันหนึ่งก็ได้ อันหนึ่งสำหรับหิน อัปเกรด skin อันอื่นก็เป็นพวกปลุกพลังปลุกพลังนี้ก็ ทำให้เราโหดขึ้นได้เนาะ ถ้าปลุกพลังนี่ของผมถ้าเกิดขึ้น6ดาวแล้วก็เป็นในนี้ก็จะได้เป็น รูปแบบ หน้าตาของมันนะครับ เหมือนอเวครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่อง Deadpool NT 2014 เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ